แห่งบ้านทรายทอง วันนี้ เราจะมาชมบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศสุดยอดยอดสุดยอดยอดยอดมาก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 เลย โอ้ย ยามเช้า ขณะนี้เวลา เดี๋ยวนะ ดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งอื้อหืออุ้ยเก้าโมงครึ่งโหแต่บรรยากาศยังสุดยอดอยู่เลยอ่ะ เยี่ยมมาก ๆ เลย มันสุดยอดจริง ๆ นะพี่น้อง ให้ตายเธอโรบิน มันช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ วันนี้เรามากับทีมงานของอ่าคลื่นบูมเรดิโอนะครับนำโดยพอธีระสุดเล็กนะครับ แล้วก็มาที่อ่าอำเภออะไรนะอมก๋อยโอ้โหลืมอยู่เรื่อยเลย อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นู่นพออยู่นู่นเดินเดินเดินอ่า แล้วอันนี้ อันนี้พี่สินพรชนกนะครับ
ครับ
เป็นศิลปินนักร้องดังอ่าจากอุทัยธานี คู่แข่งกับสมคิดอุทัยธานี
ครับอันนี้ก็คือ
ให้ให้ให้ชมบรรยากาศกัน
นะนักร้องนะครับนักร้องที่เมื่อคืนเนี่ยกำลังถ่ายทอดสดนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คร
ถ่ายทอดสดั
สวัสดี
บสวัสดี
นะฮะ
ครับ
ครับ
อ่าถ่ายทอดสดเหรอ
ครับไว้ ครับ
อ๋อ ผมก็ยังโสดอยู่เหมือนกันอ่า
อ่านักร้องนะครับ ที่เมื่อคืนนะ
ครับผม ครับฝากด้วยนะฮะ
ครับ
ตั้งแต
มิตรโคบาลครับผม
่ ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะกับเช้าแล้วเมื่อคืนผมถ่ายทอดตั้งแต่
ครับ กำลังกำลังไลฟ์สด
ทุ่มหนึ่งจนเลิกงานนะครับ
ครับ
ในสดนี้นะฮะไลฟ์นี้ดูได้ตลอดงานนะครับ
ครับ ก็ฝากผลงานเพลงเส้นทางรักเคยคนยากนะฮะหนุ่มใหญ่หัว
ในเช้านี้ก็ต่อ
เจ็บใจจี๊ดด้วยนะครับ
ใจดี ครับผมเจ็บใจจี๊ดของพี่สินพรชนก
สินพรชนกครับ
ครับ เพราะมากเพราะมาก โอ้นี่ให้ให้ดูบรรยากาศยามเช้ากัน
ส่วนร่วมในโคกยมมิวสิกของเราด้วย
อืม
ครับอยู่แน่นอน
นี่ เออเดี๋ยวมีโอกาสได้ขึ้นเวทีโคกมะยมมิวสิก
ครับ
โจ๊ะโจ๊ะมันมันๆเลยอ่ะให้ดูบรรยากาศนี่นี่นี่เก้าโมงกว่านะครับ แต่ว่า อ่า <laughs> เอาเขากลับรถใช่ไหมทำไม <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับ
อ่าพอดีเขาก็กำลังกำลังจะเดินทางกลับ
บ๊ายบายครับ ในรายการสดนะฮะทีมงานดนตรีเมื่อคืนนะครับ
ได้เลยเฮ้ยพี่ศิลป์พี่ศิลป์เอาเอ็มร้อยไหม
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เมื่อเช้ากินเรื่องกาแฟ
อ๋อ เดี๋ยวผมต้องเอาสักหน่อย <laughs> เออ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ
อ๋อแม่น้องนัน
ไหนอะ
เนี่ย
แม่หรือ FC
แม่ แม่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 
แม่แม่ อ๋อ ไม่ใช่แม่แท้ๆใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพาชมฮะ พาชมตลาดเช้าเฮ้ยคุณพัดเอาขอเอ็มร้อยสักขวดดิกำลังไม่ค่อยดี เมื่อคืนหนักไปหน่อยอ่าฮะ เออนะฮะอันนี้ให้ดูตลาดเช้านะฮะ ตลาดเช้า ตลาดมูเซอร์นะครับนี่ก็เป็นทีมงาน อันนี้มามามางานเมื่อคืนกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมผมจำไม่ได้เลยอ่ะ
จะไม่ได้อะไรอยู่บนเวทีอ่ะ
เอาเหรอเอา
อ่ะยังเรายังร้องคนกินแดดด้วยกันเลย
ไอ้ยาขอบคุณมากก็ยังจำกันได้ อันนี้เมื่อ
จะบอกว่าเสียงพูดอย่างเหมือนพี่เทอรี่เลย
โอ้ย เอาวันทุกอย่างยังบอกเนี่ย
อ๋อเนี่ยขอบคุณมากครับ
ร้องเพลงพี่เทียรี่เลย
เอออันนี้ F F C น้องนันใช่ไหม
FC น้องนันค่ะ
ค่ะ
โอ้มาจาก
มาจากเพชรบุรี
เพชรบุรี
กรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
อันนี้อมก๋อย
กรุงเทพ อันนี้องค์ก๋อย
เจ้าของโรงแรมที่อมก๋อย
อันอันนี้เจ้าของเจ้าของ
ได้มีใครเข้ารายการ
สาร
โรงแรม
มั้งป่ะ
ฮะ
เนี่ยค่ะเข้าประจำ
เหรอ ชื่อใช้ชื่ออะไรนะ
ใช้ชื่อลูกสาวปัทมาพรมาทวี
เหรอเอาฝากพี่โคบานด้วยนะเข้ารายการน่ะโอ้โห
ค่ะโอเค
อันอันนี้พี่เขาเจ้าของเอ่อโรงแรมสาริสาเพชรที่อมก๋อย
เจ้าของสาลิสาเพชรที่อมก๋อย
เหรอ
โรงแรมอย่างนี้เลยมีอาหาร
อ่า
อ๋อ
อาหารอร่อยมาก
อร่อย
นะไงก็ฝาก
แวะพักได้
ฝากด้วย
ฝากมิตรโคบานไว้ด้วยสักคนหนึ่งเส้นทางรักนะฮะ
โอเค ทุกคนเลยพี่ลงพี่รามทั้งนั้นแหละ
เออเนี่ยพี่รามก็บอกว่าจะไปกินกาแฟด้วยกันก็หนีกลับไปก่อนเลย
หายไปแล้ว
อะไร
อืมอันนี้ฮะ FC เนี่ยเมื่อคืน
ได้มิตรภาพเป็นอย่างนี้นะคะ
นะ
เออจ้ะ
มีความสุขได้ได้บุญด้วย
เออสนุกดี เพราะว่าเมื่อคืนผมว่าคนมันเยอะก็จำไม่ได้เนาะ
น้องนัน น้องนันเป็นสื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
เออถ้าอย่างเงี้ยโอเคละ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราเห็นแล้วก็รู้แล้ว
เออ
เราดูจากในรายการ
มีน้องนันเป็นสื่อ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เออในตลาดเช้าเรามารวมตัวกันขอบคุณทุกท่านเลย
ตลาดเช้า
ไม่เราก็แยกกันยังไม่ได้ไปด้วยกันเนาะ
อ๋อป่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะกลับกรุงเทพ
อ่า
เดี๋ยวแวะไปหาพี่สาวที่อมก๋อยก่อน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวผมไปต่อที่ม่อนแจ่มกันเอ้า
ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้วเอาโอเค
ค่ะโชคดีนะคะสวัสดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
ทางหน้าเฟซ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝากแค่นี้ก่อนเนาะฮะ.